สวัสดีนะคะ วันนี้ก็อยู่กับอ้อมเมย์บ้านเห็ดเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับเห็ดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการแคะเม็ดข้าวฟ่างจากหน้าก้อนนั่นเองนะคะ เม็ดข้าวฟ่างแบบนี้นะคะ ที่อาจจะเป็นข้อสงสัยของใครหลายๆคนนะคะว่า มันจำเป็นไหมที่เราจะซื้อก้อนมาเปิดดอกแล้วแคะเม็ดข้าวฟ่างออกนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกก่อนเลยว่า ฟาร์มของเราไม่ได้แคะนะคะ <laughs> เพราะว่าเราต้องการให้มัน ดอกเห็ดมันให้มันมาเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่า บางทีการแคะหน้าก้อนมากเกินไปมันทำให้ดอกเห็ดมาช้านะคะ อย่างตรงนี้นะคะที่ทุกคนเห็นนะคะ อันนี้ที่เราเปิดดอกไปวันนั้นนะคะแล้วเราไม่ได้แคะเม็ดข้าวฟ่างออกนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้คือ ดอกเขาเริ่มมาแล้วนะคะ ประมาณ 2-3 วันนะคะ ดอกเขาก็จะมาเม็ดข้าวฟ่างก็จะอยู่แบบนี้นะคะ เราไม่ได้แคะถ้าเกิดว่า อย่างวันนั้นที่เราเปิดดอกแล้วเราแคะ เม็ดข้าวฟ่างออก เราก็ไม่แน่ใจว่า ดอกมันจะมาเร็วแบบนี้หรือเปล่านะคะนี่ เพราะบางทีการเราใช้ช้อนแคะ เม็ดข้าวฟ่างออก มันทำให้หน้าก้อนมันอาจจะระบมได้นะคะ แล้วก็ทำให้ดอกเห็ดมาช้าได้นะคะ อย่างบางคนที่ เขาซื้อก้อนไปเปิดดอกนะคะ แล้วเขาก็แคะ จนแบบหน้าก้อน ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ ทุกคนแบบนั้นคือรู้สึกว่ามันจะมาช้านะคะ รู้สึกว่ามันจะมาช้า นี่อย่างอันนี้นะคะ เขาก็เริ่มมาแล้ว อันนี้ก็ยังไม่ได้แคะนะคะ มันก็จะมีบางก้อนที่ มันหลุดไปกับสำลีตอนเราเปิดดอกนะคะ แต่ถ้าถามว่า ถ้าเกิดว่าเราแคะแล้วมันจะเป็นอะไรไหม มันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ดอกมันก็จะออกปกติ แต่เพียงแต่ว่าความรู้สึกนะคะ มันอาจจะมาช้าหน่อยนะคะ อย่างน้อยอย่างเวลาเรา เปิดดอกหน้าแรก แล้วเราเด็ดดอกเขาหน้าแรกออก ยังไงเม็ดข้าวฟ่างมันก็จะหลุดไปกับหน้าแรกอยู่แล้วนะคะ มันก็จะหลุดไปกับ ก้านของเห็ดอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใคร เปิดดอกแล้วอยากจะแคะเพื่อความสะอาดหรือว่าป้องกันราเขียวก็ได้นะคะ ได้ เดี๋ยวเราจะแคะให้ดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราจะแคะ เราจะแคะยังไงไม่ให้ หน้าก้อนมันระบมมากเกินไปนะคะ เวลาเราจะแคะนะคะ เราต้องค่อยๆแคะนะคะ ไม่แคะแรงเกินไปนะคะ ก็จะค่อยๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แคะพอประมาณก็ได้นะคะทุกคนแบบนี้นะคะ นี่ไม่จำเป็นจะต้องไป กว้านปาก ก้อนเห็ดจนมันโบนะคะ ไม่อย่างนั้นดอกมันจะมาช้านะคะ นี่ แค่พอประมาณนะคะ นี่นะคะที่เราแคะเมื่อกี้นะคะ เราก็ไม่ต้องแคะให้มันเกลี้ยงขนาดนั้นนะคะ เพราะว่า เชื้อเห็ดมันจะหลุดไปกับเม็ดข้าวฟ่างไปด้วยเลยนะคะ นี่มันต้องประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะแคะนะคะ นี่ ปลายช้อน ปลายด้ามช้อนแบบนี้ นี่นะคะ นี่ ก็แบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นการแคะ เม็ดข้าวฟ่างออกมันก็ไม่ได้จำเป็นทีเดียวนะคะ เลยทีเดียวนะคะว่า เราจำเป็นจะต้องแคะไหมนะคะ เพราะยังไงแล้วเราเก็บหน้าแรกยังไงเขาก็หลุดไปกับหน้าแรกอยู่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นวิธีของฟาร์มเรานะคะ